สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญชิตา ธูปแช่มนะคะ จะมาสาธิตการใช้สูตรคำนวณโบนัสในโปรแกรม Excel นะคะ ค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราจะกำหนดข้อมูลนะคะ คือชื่อนามสกุลนะคะของพนักงานนะคะ ต่อมานะคะกำหนดเงินเดือนของพนักงานแต่ละคนค่ะ ว่าแต่ละคนเนี่ยได้เงินเดือนเท่าไหร่นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะโบนัสนะคะ ก็เราจะใช้วันลาหยุดเป็นตัวตั้งนะคะ เป็นเงื่อนไขว่าลาหยุดมากกว่า ห้า วันเนี่ยโบนัสเนี่ยจะถูกหารสองนะคะ ถ้าลาหยุดน้อยกว่า ห้า วัน คือโบนัสจะไม่ถูกหารสองนะคะ นี่คือการกำหนดวันลาหยุดให้นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ สูตรคำนวณโบนัสของโปรแกรมนะคะ ก็ใช้สูตรเท่ากับกำหนดเงื่อนไขนะคะ ถ้าวันลาหยุดนะคะ ก็คืออยู่ในเซลล์ที่ ดี สี่ นะคะ มากกว่า ห้า นะคะ เงิน เงิน เงินโบนัสนะคะ ก็จะถูกหารสอง นี่นะคะ คือ เงินโบนัสที่คำนวณออกมานะคะ คือตามเงื่อนไขเลยค่ะ วันลาหยุดนะคะ คือ เก้า วันนะคะ ก็คือมากกว่า ห้า นะคะ ก็จะถูกหารสองนะคะ หารสองมาก็จะได้โบนัส สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ทริค ทริคของการคำนวณโบนัสนะคะ เมื่อเราใส่สูตรในบรรทัดแรกแล้วนะคะ บรรทัดที่สองหรือบรรทัดต่อไปเราไม่ต้องใส่ค่ะ เราลากนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ลากลงมาจนถึงคนสุดท้าย มันก็จะคำนวณให้อัตโนมัติเลยนะคะ บรรทัดที่สองก็จะเป็น ดี ห้า ซี ห้า ซี ห้า นะคะ ก็จะเปลี่ยนเซลล์ไปเรื่อยๆนะคะ แต่สูตรก็เหมือนเดิมค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อเราได้โบนัสออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นวิธีการรวมเงินนะคะ ต่อมาเป็นสูตรของการรวมเงินระหว่างเงินเดือนและโบนัสนะคะ เราก็จะใช้สูตรนะคะ เท่ากับเงินเดือนนะคะ บวกด้วยโบนัส และ Enter ค่ะ นี่จะเป็นผลรวมของเงินเดือนและโบนัสนะคะ เหมือน ก็เหมือนกันค่ะ เราก็ลากลงมานะคะ ไม่ต้องกำหนดสูตรแต่บรรทัดต่อไปนะคะ คือลากลงมาเลยนะคะ นี่ก็เป็นทริคง่ายๆค่ะสำหรับการคำนวณสูตรโบนัสเงินเดือนนะคะ ขอบคุณค่ะ